GODZA25TH วันนี้เราจะมาเล่น Pillar Chase กัน พูดเป็นธรรมชาติโอเค ก็ Pillar Chase เป็นเกมแนวหนีฆาตกร คล้ายๆ Forsaken แค่ Survival ต้องซื้อ skill เอาเอง ไม่มี skill มาให้ โอเค แล้วก็ รอเวลา ในเวลาตรงทีวีแต่ โอ้โห นะฆาตกรของเรา โอ้โหเบนดี้อะไรอีกไม่ชิน อันนี้มันต้องเก็บกุญแจ ฉันเกลียดการหากุญแจ Open the door อุ้ย ของดีเก็บเลย โอเค เก็บกุญแจ ผมจะพยายามพูดให้ดังๆหน่อยแล้วกัน เพราะว่าเสียงเกมมันก็ดังอยู่แล้ว อุ้ย ของดี ของดี ของดีเก็บเลย โอเค Let's go ตอนนี้ผมยังไม่เจอ ฆาตกร อุ้ยชิตโอเคครับ ค่อยๆ stealth ไป stealth ไป กุญแจ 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 อันนี้ไง โอเค ครับ โอเค มา ตรงนี้ไม่มี ไม่มี เหมือนข้างล่าง ถ้าผมจำได้ เหมือนว่าจะมีอันนี้ เลือด750กูไม่ใช้ยาด้วย โอเค ใช้แล้ว โอเค ดูรอดไปได้อีก3วินาที ไม่มี กุญแจ ตัวนี้ ไปครบแล้ว เพื่อนแตก เพื่อนแตกเลยอู้ชิ โอ้ยเกือบตาย โอ้ โอ้ โอ้ยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย แตก โอ้ย pillarchase จากเถื่อนเหมือนเดิมเลยเว้ย นะครับ A01 อัปเดตใหม่ทั้งที เล่นกันทั้งทุกคนเลยโอ้โหเล่นกันทั้งบ้านทั้งเมือง เบลดนินจา เบลดจ้าจริงจ้าต้องอัปเดตให้มากกว่านี้ ผีไม่มันน้อยเกินไปว่ะ เอาแม่งยังมีหลายตัว แบบกาฟิลเงี้ย เออคูเลอร์ มากมาย โอ้ ต้องอัปเดต แต่อย่างน้อยเขาก็เอา A21 เข้ามา เขาก็เอาตัวอะไรใหม่บ้าง เรียกว่าเบลดจ้าจริงจ้าเขา อุ้ย โอ้ยแพ้นะครับโอ้โห โอ้ยโอ้ยตายเนี่ยก็ แบบดู โอเค ผมนั้น ใกล้จะได้เป็นฆาตกรแล้วครับ ฆาตกรตัวจะไปฟูรตีเฮ้ยกูหยุดทำสิ่งนี้ โอเคต่อไปฟูวตี เฮ้ย หยุด stop it stop it อัดคลิปข้างหน้าผมว่าผมต้องไอเนี่ยแล้วผมว่าผมต้องปิดการแจ้งเตือนของไลน์อะ เนี่ย มาบ่อยเหลือเกิน โอ้โหหน้าตาจิ้มลิ้มเชียว ผมว่าเสียงเกมมันจะดังเกินไปหรือเปล่าแต่ก็ช่างมันเถอะ quest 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 Yeah shit อย่าไล่กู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 กลัวแล้ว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  มันรู้ได้ไงวะมันรู้ได้ไงวะ เรียบร้อยครับ เต้นคนน่ารักเลย โอเค ก็ monster ผมใช้คือ Jeff Killer นะ นี่ ตัวต่อไป With yellow smiley thing With yellow smiley thing ช่าง so scary again It's so scary It's so scary man โอเค โอเค รอโอเค Let's go With yellow smiley thing ต้องระวังระเบิดยุทธวิธีของมันให้ดีเลย โดนระเบิดลูกเดียวพอทนโดนระเบิดสามลูกกูแซดเลย damage ไม่ใช่เบาๆ เออมันอ๋อกู สติล มันไล่คนอื่นไปกูหายตัว โอ้โหเพราะว่าดิ้นมากเลยไอ้ skin เนี่ย หลายคนที่เล่น pillarchase อะเขาชอบแต่งตัวเป็นสีดำๆมาเลย มันระเบิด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 มันจะระเบิดกูเดียว หลายคนที่เล่น pillarchase อะเขาชอบแต่งตัวสีดำๆเว้ยมันจะได้แบบ แอบที่มันมืด แล้ว killer ไม่เห็นอะไรงี้ กูเรียก killer ได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยอ่ะฮะ ฮะ กูโดนอะไรตายฮะ กูโดนระเบิดเลย กูยังไม่เห็นสักลูกเลยอะ เฮ้ย อะไรวะ so sad นี่เนี่ย แบบ so sad เลย so sad I'm so sad นะครับ กล่องลังกระดาษ จะสามารถ เอาชนะ With Yellow Smelly Thing ได้หรือเปล่า ครับโอ้โหตอนนี้ครับเดิน มาอย่างน่ากลัวแล้วเจอเป้าหมายเรียบร้อยครับ ต้องเลี้ยงเสียเวลาให้ดีๆนะครับ เอาชืบ ปล่อยระเบิดไปแต่ไม่โดนนะครับ โอเคครับ ครับเจอ เป้าหมายอย่างชัดเจนตอนนี้เปื้อนหมดบิวซี่วิ่งนะครับโอ้ย เล็กนะ หุยจ้วงจ้วงเลยจ้วงเลยจ้วงเลย ระเบิด มันวางระเบิดดักมึงไม่รอดเลยแหละ โอ้ย เบิดหมดบิซี่ จะยิงระเบิดหรือไม่ สวัสดีเยลเยลโล่สมัยติง ตายเลยอะ โอ้ยโอ้ย 5 4 3 2 1แต่เล่นพิลาเชนวันนี้ เด็กเบลโฟร์เคนมารู้จักนะสิ <laughs> ไม่รู้ซะแล้วของดีคืออะไร เฮ้ย เรียกเลย ทำคณิต9 บวก 0 28ปั๊บปั๊บปั๊บ คณิตอีกแล้ว หัวกู10 1 10 10โอ้ย นิ้วว่าชอบกดเลขอื่นอะไม่รู้เป็นอะไร ไอ so sad มากเลย เดี๋ยวทำให้คนน้อยวะ เดี๋ยวลาดแมนสไลด์หนึ่งเรียง ยังโอ้ชีตแล้วมันจะเอากูแล้วอะ มันจะเอากูแล้ว อย่ามองครับทุกคนอย่ามองนะ อย่ามองนะมันจะอีกคนนึงแล้วอย่ามองนะอย่าไล่ คิดไม่อะไรละ โอ้ย เครือมันขาดแล้ว มันฉีกกระชากพัก ลงหลุมไม่นะ อยากไกลแล้ว ถ้ากูยังไม่ได้มาเป็น killer คลิปนี้มันก็ไม่จบหรอก โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไรทำไรโอ้ยจบเพ เรียบร้อย แม่ skin ฮาโลวีนซัตเว้ย อย่างนี้พี่ก็เอาวุธเลยดิ แต่ว่าไหนละ ใช้ skin ฮาโลวีนมาดีกว่า เอาละเอาละ อ่าฮะ อันเดีย ใส่ สวยงาม นะบันฮาโลวีนก็ต้องใส่ skin ฮาโลวีนสิ กูไม่ได้ลงคลิปมาหลายเดือน ก็เหตุผลที่ลงไม่ได้ลงมาหลายเดือนแล้ว เพราะว่าติดปัญหาเยอะมากเลย ติดปัญหาเรื่องน้อง เรียน สอบกลางภาค คุยเบลนนินจาคนทำได้ไง เฮ้ย มาเว้ย It's time to sleep. F the killer นะครับ อย่างแรกนะครับมึงเล็งคนที่กำลังทำ quest อยู่ครับ Stealth ครับ เดี๋ยวนั้นจะไล่ล่าคนนั้นนะ แตกหนึ่งสวยสวย It's time to sleep เราก็จะ stealth ต่อ stealth ต่อเลย stealth ต่อ ฟัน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  ดอกมือ50สู้ไม่ได้หรอกไอ้น้อง แต่กูก็ stealth ด่านนี้ไม่เหมาะสำหรับการ stealth แล้ว ทีนี้ก็แค่หาผู้โชคร้าย อยู่ไหนกันนะ เอ๊ะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเหมือนเจอแสงไฟแสงไฟตรงนั้นแสงไฟตรงนั้นเอาเฮ้ยสวัสดีครับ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  สวัสดีครับฮาฟู โอ้ยวิ่งเร็ว เร็วเชียว กูไม่ไหวแล้วเว้ย เต็งเต็งเต็งเด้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 ง แทง เดี๋ยวกี่ที เดี๋ยวสองที เสียงสองที สองที สเตลก่อน หาคน มันหายไปไหน สวย หวานเจี๊ยบ สดชื่นเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยคนมา คนมา คนมา ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โดนกู กูจะไล่มึง ไล่มึง มานี่ <laughs> เหลืออีกไม่กี่คน หายไปแล้ววะ สตีลก่อน สตีลเลย อยู่ไหน พวกแกหายไปไหนกันหมด เฮ้ยแสงไฟตรงนั้น แสงไฟตรงนั้น กูต้องแอบ กูต้อง stealth อะกูต้อง stealth อะกูต้อง stealth อะ ไปไหน จะไปไหน ข้าเด็ก ของเจ้า กูจะล่ามึงยังไงครับ ไม่เป็นไร เอาเลยโอเคไอ้นี่ไม่เอาดีกว่านะ ล่ายากเกิน หายไปไหนแล้ว เราจะลิงไอ้หุ่นยนต์ก่อน เฮ้ยสุดไป ปาดแตกไปหนึ่ง boost speed กูกลายเป็นโซนิก เฮ้ยหายไปไหนแล้ววะ เหี้ยมึงหายไปไหน กูจะเอามึงให้ได้ มึงหายไปไหน จะไม่ตาย กูเค้น พอเหอะ กูไม่ไหวแล้ว พอพอพอเลิกเล่นเลิกเล่น ไปปิดคลิป ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ด้วยความพยายามและเสียงกรีดร้องที่กูเพิ่งทำไปเมื่อกี้ ช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพื่อผมนั้นจะได้มีข้าว มีน้ำกิน แล้วก็เอาเงินที่ได้มา เอาไปรักษากล่องเสียงนะครับ ขอบคุณครับ